วันนี้บอสสั่งอะไร
ใคร
เปล่าพูดเลยลอย
พวกมึงรู้ไหมกูอะเครียดมากเลยกับงาน
เครียดเรื่องอะไร
กิน ไม่รู้กินก็กินแบบกินข้าวก็ไม่ลงอย่างเงี้ยแบบนอนก็พักผ่อนน้อย
แต่พักเนี้ยแกทำงานช้าลงนะเว้ย บอสก็สั่ง
ใช่ไหม
บอสก็บอกว่าแกควรที่โดนไล่ออกได้แล้วแกทำงานแย่ลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย แกน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างใช่ไหมปิง
ลองไปหาหมอดูไหม
ใช่เราก็คิดแบบเกมนะเราเคยลองไปหาหมอดูเถอะ
เพราะว่างั้น คิดอยู่ว่าอยากจะไปไง
พบจิตแพทย์ดูสักทีเพื่อชีวิตจะดีขึ้น
ใช่
ชีวิตจะดีขึ้นจริงเหรอ จริงหรือเปล่า
จริง
แต่ก่อนอื่นมึงเอางานบอสไปทำก่อน
ขี้เกียจเขาขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น
มึงมีปัญหาทางจิตแล้วนี่ไงไปหาหมอ
เพราะไม่ชอบทำงาน
เดี๋ยวเราจะแนะนำหมอดีๆให้
นี่น้ำมันเยอะ โอ้นี่ก็ไม่ต่างกัน เบื่อ
สวัสดีครับ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสยินดีต้อนรับครับวันนี้ไม่ทราบว่าคนไข้ต้องการปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไรดีครับ
พอดีว่าเครียดอะปวดหัว
ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้ารบกวนเซ็นชื่อแล้วก็กรอกประวัตินิดนึงนะครับเพื่อเก็บเป็นหลักฐานนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอคิวแล้วเชิญพบคุณหมอได้เลยนะครับ
คุณกฤษฎาพรปรึกษาเรื่องอะไรครับ
พอดีว่าเครียดเรื่องงานทำงานแบบ ไม่เป็นประสิทธิภาพอะไรแบบนี้แบบว่ากินข้าวน้อยลงเครียดกลางคืนนอนไม่หลับอะไรประมาณนั้นค่ะ
ครับ กินข้าวน้อยลงนี่เกิดจากการควบคุมอาหารหรือว่าเกิดจากการควบคุมด้วยตัวเองครับ
เหมือนก็แบบพอจะกินข้าวแล้วพอกินได้ไม่กี่คำมันก็แบบ ไม่อยากจะกินต่อประมาณนั้น
เนื่องจากว่าความกลัวเนาะบวกกับความเครียดด้วย
ใช่
ทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยคุณปิงอะมีความกลัวหรือความ panic อยู่ในใจลึกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็อยากจะแนะนำให้คุณปิงปิงนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วก็ทัศนคติสมัย
ค่ะ
ลองดูว่าเราสามารถรับประทานอะไรได้อะไรที่เราไม่สามารถรับประทานได้
ค่ะ
เลือกรับประทานเอาเป็นบางอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยสุขภาพของคุณปิงปิงในวันนี้ต้องการพลังงานที่เยอะพอสมควร
ครับ
การสร้างกล้ามเนื้อก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคุณปิงปิงเองจะต้องรับประทานให้มากพอได้แคลอรี่มากพอแล้วก็พลังงานที่มากพอต่อการทำงาน
ครับ
ในเรื่องของการพักผ่อนคุณปิงปิงควรนอนพักผ่อน8ชั่วโมงต่อวันนะครับแต่ว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆคุณปิงอาจจะนอนสัก5-6ชั่วโมงต่อวันก็ได้
ครับ
แต่ก็ต้องพักผ่อนอยู่ในระดับที่ถึงเกณฑ์มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น การปรับเปลี่ยนของคุณปิงปิงเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนที่จิตใจ แล้วก็ปรับเปลี่ยนที่วิธีการใช้ชีวิตของตัวเอง ในเรื่องของการรับสารอาหารต่างๆ การพักผ่อน หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน อาจจะต้องไม่ panic มากเกินไป เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ความเป็นไปได้นะครับ
ครับโอเคครับ
ครับก็